เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ในรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนนะคะนายกรัฐมนตรีค่ะได้พูดถึงการเตรียมการและก็วาระการประชุมสำหรับครม.สัญจรที่จังหวัดสุรินทร์โดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะได้กล่าวผ่านรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนถึงกิจกรรมครม.สัญจรที่จังหวัดสุรินทร์ว่าการประชุมครม.สัญจรครั้งนี้เป็นครั้งที่หกครอบคลุมแปดจังหวัดก็คือสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนครราชสีมาชัยภูมิอำนาจเจริญและยโสธรซึ่งจะให้รัฐมนตรีลงพื้นที่ทั้งแปดจังหวัดเพื่อทำงานร่วมกับภาคเอกชนและผู้ว่าราชการจังหวัดในการพิจารณาโครงการเร่งด่วนโดยเฉพาะนโยบายบัตรสินเชื่อเกษตรกรโดยจะได้มอบให้กับตัวแทนเกษตรกรทั้งสิบเก้าจังหวัดที่จะนำบัตรเครดิตนี้ไปซื้อปัจจัยการผลิตอย่างเช่นปุ๋ยเมล็ดพันธุ์พืชและก็ยาฆ่าแมลงนอกจากนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ยังได้กล่าวถึงการเตรียมความพร้อมการก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอีกสามปีข้างหน้าดังนั้นจึงต้องมีการวางแผนแม่บทเพื่อร่วมมือกันพัฒนาให้แข็งแรงโดยเฉพาะด้านการค้าหรือที่เรียกว่าการเปิดเสรีด้านการค้าและการเปิดเสรีทางด้านแรงงานขณะที่นายบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ชี้แจงสถานการณ์ส่งออกข้าวไทยขณะนี้ว่าไม่น่าเป็นห่วงและค่อนข้างมั่นใจว่าในหกเดือนจะสามารถทำตัวเลขได้สูงและอีกหกเดือนจากนี้กระทรวงพาณิชย์จะเร่งเจรจาการซื้อขายแบบรัฐต่อรัฐหรือว่า จี ทู จี กับหลายประเทศจึงมั่นใจว่าน่าจะมีตัวเลขการส่งออกในปริมาณที่สูงขึ้นค่ะ
ขออนุญาต แยกส่วนกันอธิบายนะครับส่วนแรกเนี่ยก็ต้องดูว่าเรามีนโยบายอย่างไรนะครับรัฐบาลของพระท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยตอนที่เข้ามาบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย
ครับ
มีการประกาศนโยบายเร่งด่วนสิบหกประการ
ครับ
ในสิบหกประการนี้เนี่ยหนึ่งก็คือยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร สองยกระดับราคาสินค้าเกษตรหรือดูแลสินค้าเกษตร
ครับ
ให้ได้ราคาดีฉะนั้นเนี่ยสองประเด็นนี้เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของนโยบายของรัฐบาล ดังนั้นเราจึงมีมาตรการในการ
จำนำข้าว
ทำโครงการรับจำนำข้าวแล้วก็ตั้งราคาไว้ในราคา
อืม
หนึ่งหมื่นสองพัน กับ สองหมื่น บาท
ครับ
ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันโดยทั่วกันทั้งประเทศอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แม้ว่ารัฐมนตรีพาณิชย์จะยืนยันนะคะว่านโยบายการรับจำนำข้าวยังคงเดินหน้าอย่างราบรื่นทั้งในแง่การส่งออกและกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องทุจริตแต่ก็ยังคงปรากฏสถานการณ์ไม่ปกติอย่างต่อเนื่องค่ะอย่างกรณีของชาวนาจากหกตำบลในอำเภอหล่มสักและอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ออกมาเรียกร้องให้จังหวัดช่วยเหลือหลังจากถูกโรงสีข้าวเอกชนปฏิเสธการจ่ายเงินจากโครงการรับจำนำข้าวเปลือกรวมเกือบ ยี่สิบ ล้านบาททั้งที่ได้ตกลงในการประชุมของคณะอนุกรรมการติดตามกำกับดูแลการรับจำนำข้าวเปลือกระดับจังหวัด ชาวนาระบุว่าได้ตกลงกับโรงสีมานะยิ่งเจริญดีจะให้ราคาจำนำในราคาเกวียนละ เก้าพัน บาทซึ่งแม้จะต่ำกว่าโครงการรับจำนำที่กำหนดไว้เกวียนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทแต่กลับยังไม่มีเงินเข้าบัญชีค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก